Rubie Allinone สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม PUBG Mobile ก็อยู่กันในแมป Erangel นะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเคเราเข้ามาอยู่ในเกมดีกว่านะ หาปืนนี่ไม่เจอเลย เอ้า ได้มาแล้วครับ ไบ สันนะครับผม
Watch out!
ด้านหน้านะ มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เขาน่าจะอยู่ชั้นล่างนะ นั่นไงขึ้นมาชั้นบนแล้ว กระโดดลงไปด้านล่างแล้วนะ อืม เข้าอีกบ้านหนึ่งแล้วอะ เอาไงดีไม่กล้าออกด้วยอะไม่รู้ว่ามีเพื่อนเขาอยู่ตรงไหนนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ยินเสียงเลย เฮ้ย ด้านหน้า คมไหมล่ะ เจอบอทอะคมไปดิ โอเค เรามาดูด้านหลังกันต่อดีกว่า อืม อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ด้านล่างนะ นี่ไง
อยู่บ้านแถวเราอะตัวหนึ่ง
ใช่ใช่อยู่บ้านแถวตัวเองอะตัวหนึ่งอะ
แป๊บนึงเพื่อนกู
อืม รู้สึกว่าเหมือนจะอยู่คนเดียวนะ เพื่อนไม่มาเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราสโมกปิดไว้ก่อนดีกว่า เราจะย้ายบ้านนะ หืม โอ้ จากจิ๊กจอ จิ๊กซอฝั่งนู้นนะ โอเค ข้ามดีกว่าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มีอีกฝั่งหนึ่งยิงมาจริงๆด้วย เฮ้ย ด้านหน้าครับ เฮ้ย โอ้ วิ่งคล้ายๆบอทเลยอะ โอ้โห ยิงอะไรกันนัวจังเลย งงไปหมดเลย
แถวเรา
ด้านหน้าครับ นั่นไง นี่ไงครับ เก่งกับบอทนะ อืม แถวบ้านแดงน่าจะมีตัวอยู่นะ โอเค เพื่อนเข้าแล้วนะครับ เฮ้ย โห เอา
Help!
เพื่อนดาวเลย โห เสียเพื่อนเลยอ่ะ เพื่อนอีกคนเขาดันยิงช็อตกันอยู่ข้างหูตกใจมาก โอเค อยู่หลังบ้านนะ ออกมาละ นั่นไง ซ้ำเลยนะครับตัวนี้โมโหอ่ะ
Watch out!
โมโหก็โมโหตกใจก็ตกใจโอ้โหเพื่อนมายิงช็อตกันอยู่ข้างหู โอเคน่าจะอยู่บ้านนั้นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปบ้านนี้ก่อน เช็คดูก่อนนะว่าอยู่ตรงไหน อืมน่าจะอยู่ฝั่งโน้นอะ ในบ้านหรือเปล่าเนี่ย
Watch out!
เราเอาสโมกหลอกเข้าไปก่อนดูซิจะขยับไหม อืมไม่ขยับเลยนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองนะ
Marked a location.
อืมเงียบเลยอ่ะ หาเพื่อนยิงน็อกได้ตัวหนึ่งฮะเฮ้ย บอทยิงอะไรเนี่ย โอ้โหเก็บบอทไปสามแล้วอ่ะ โหดกับบอทนี่เองเรา อ๋อรู้แล้วบอทยิงตัวนี้นี่เอง โอเคได้สกามาแล้วนะ เฮ้ย เพื่อนเหมือนกระสุนหมด หรือยังไงเอ๊ะแปลกๆนะเราเนี่ย อืมผมว่าเพื่อนเขาไม่น่าจะพอใจผมแน่ๆเลย โอ้โหรวมแบบมามาแบบนี้ชัดเลยอ่ะ ผมว่าผมไปขโมยปืนเขามาแน่ๆเลยเนี่ย เฮ้ยด้านล่างครับ อือหือบอทอีกแล้วอ่ะ มีคนบ้างไหมเนี่ย หืม เกมนี้เขามีคนให้ยิงบ้างไหมเนี่ย เหงาจังเลยอะครับ โอเควงบีบแล้วนะเดี๋ยวเราต้องไปเฮ้ยโห อะไรเนี่ยเพื่อน เริ่มไม่ค่อยจะไว้ใจเพื่อนแล้วเนี่ย เพื่อนจะเอาอะไรเพื่อนบอกดีครับ พิมพ์มาก็ได้ถ้าพิมพ์ถ้าพิมพ์ไม่ได้ก็พูดก็ได้นะครับ เออถ้าเรามีเราพร้อมจะให้แต่เราไปขโมยสกาเข้ามาเฉยเมื่อกี้นี้ <laughs> นี่ขโมยสกาไม่พอขโมยกระสุนทองด้วย เดี๋ยวเวลาเล่นเราจะต้องคอยมองเขาไปบ่อยนะเผื่อเขาเอาเอาระเบิดยัดเรานะ นี่ขโมยลูกเขียวอีก <laughs> ระแวงระแวงไปดีกว่า โอ้แบตจะหมดอีกแล้ว เขาบอกว่าตอนแบตจะหมดเนี่ย มักจะได้กินไก่ว่ะ เราเป็นเทพเจ้าแบตหมดปะเนี่ย
Watch out!
โอเคบ้านด้านหน้านะครับเหมือนจะเจอกันนะครับตรงนี้ เหมือนมีตี้เข้าไปชาร์จนะ อยู่ในบ้านตัวหนึ่งอะ โหแจมสบายเลยตรงเนี้ย โอเค อยู่ในบ้านนะ เราไม่ต้องรีบออกไปนะครับ เฮ้ย รถด้านหน้าครับ ยิงสะบัดไปดิ อืม ไม่แตกนะ
Marked a location.
เดี๋ยวเราเข้าไปชิดเลยดีกว่านะ เขาน่าจะเจ็บหนักอยู่อะ
Watch out! Okay.
บ้านแบบนี้นะ ตึกจิ๊กซอว์แบบนี้นะ เราไม่ควรเข้าไปชาร์จคนเดียวนะครับ ถ้าเราจะชาร์จจริงๆนะ ถ้าชาร์จคนเดียวเราแนะนำให้ปาระเบิดให้เขาน็อกก่อนนะครับ ถ้าไม่น็อกไม่ควรขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเช็คฝั่งนี้ก่อนมีคนไหม อืม เขาน่าจะอยู่ในบ้านนี่แหละ อืม รอยเท้าครับ
Watch out!
เนี่ย น่าจะอยู่แถวเนี้ย หรือว่าอยู่ตรงบันไดนะ ไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวเราลองเช็คห้องนี้ดูก่อน
Watch out!
โอเค ชั้นบนไม่มีนะ น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ แอบอยู่ปะเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย นั่นไง ใช่ด้วย เขารอดักปาดอยู่ตรงบันไดนะครับ นั่นไง โอเค เราต้องรอเพื่อนนะตรงนี้นะครับ แหม ดึงระเบิดหลอกก็ไม่มา เขาไม่หลงกลเราง่ายๆนะ ตัวนี้นะเชิงเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรารอเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนไม่มาเราอย่าชาร์จคนเดียวนะครับ ตรงนี้มีสิทธิ์ตายง่ายๆเลยนะ ระเบิดอีกลูกหนึ่งครับ
Let's go! Watch out! Form up on me. Oh.
โอเคเพื่อนมาแล้วนะ มาดิครับ เราเรียกเพื่อนมาแล้วนะ อยู่ในห้องครับ โอ้ยเสียงระเบิด
Marked a location.
เฮ้ยข้างล่างครับผมชั้นสองนะ ชั้นสอง ชั้นสอง โอเคระเบิดหมดนะ เดี๋ยวเราเข้าไปวิวดูเลยแล้วกัน อืม อยู่ห้องขวานะ โอเคเพื่อนลงมาแล้ว โหเพื่อนสวน เข้าครับเปลี่ยนแม็กแล้วตอนนี้ อืมเรียบร้อยไปดีสองต่อหนึ่งบอกแล้วนะอย่าเข้าคนเดียวเดี๋ยวจะเสียเปรียบเอานะครับ อืมวงเล็กแล้วนะแต่วงยังอยู่กับเรานะครับ เราไม่ต้องรีบนะตรงเนี้ย อืมเฮ้ยนั่นไง อยู่หลังต้นไม้นะครับ บ้านด้านขวาเราก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องรีบนะเรารอวงบีบเข้ามานะครับปล่อยให้เขาวิ่งเข้ามาที่โล่งๆแล้วเราค่อยยิงก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปใจร้อนหิวคิวกระโดดลงไปยิงนะไม่งั้นเดี๋ยวเราตายฟรีนะครับ โอเคระหว่างนี้เอ้ยโหเสียงด้านขวาครับเก็บเสียงสไนนะ ผมว่าเขาน่าจะยิงตัวต้นไม้แน่ๆเลยเนี่ย อ้าวระเบิดตายเลยอย่างนี้เหลือคนเดียวดิ ครับ
Watch out!
โอเคเรารู้ตำแหน่งแบบนี้แล้ววงบีบเข้ามาแบบนี้
Okay.
เราไม่ต้องขยับไปไหนเลยนะครับ ไม่ต้องใจร้อนด้วย โอเควงเริ่มบีบแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะต้องกระโดดออกจากตึกนะครับวิ่งมาทางเรานะ
Form up on me.
โอเคขึ้น ชั้นด่านฟ้าของด่านฟ้าอีกทีนึงดีกว่า
Form up on me.
ล็อกรอไปเลยจังหวะนี้ ผมว่ายังไงเขาก็ต้องออกมา นั่นไง
Wow!
โอเคก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจอย่าลืมกดไลค์และ
Congratulations!
Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกับ Rubie All in One ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ